สวัสดีนะครับ เริ่มห่างหายและห่างเหินไปจาก Fortnite นะครับ แต่ว่ายังคงเข้ามา ทุกๆสัปดาห์นะครับ <laughs> เมื่อก่อนเล่นทุกวันนะ เดี๋ยวนี้เหลือ เว้นเป็นแบบ สัปดาห์หนึ่งเข้าครั้งหนึ่ง ครั้งเดียวจริงๆนะ จาก เมื่อก่อนเล่นทุกวันจริงๆอ่ะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยครับ มันถึงระยะเวลาที่เราเบื่อสุดๆแล้ว แต่ว่าก็ยังคงเข้ามาเล่นนะครับ โดยความที่ จริงๆซีซั่นนี้ผมก็ไม่ได้ซื้อ Battle Pass นะ ก็เลยเหมือนกับ ไม่จำเป็นต้องเข้าขยันเข้ามาทำอะไรครับ แต่ก็ยังยึดติดกับการที่จะเอาของฟรีบางอย่าง V-Buck อะไรเงี้ย เล็กๆน้อยๆครับ จริงๆไม่เอาก็ได้ครับ จะทิ้งก็ได้ แต่ก็เหมือนกับถ้าทิ้งไปเลยเราก็ไม่ได้เข้ามาเล่นเลยครับ ก็เลยเอานิดๆหน่อยๆ เหมือนกับตั้งเป้าไว้นิดๆหน่อยๆ ก็เข้าแวะเวียนเข้ามาบ้าง มันก็เติมไปเยอะพอสมควรนะครับกับรหัสนี้ <laughs> จะทิ้งทีเดียวก็เสียดายครับ แต่มันก็ต้องวันหนึ่งก็ต้องทิ้งอยู่ดีอะนะ Loser Fruit เมื่อก่อนเคยอยากได้ครับ skin นี้แต่มันพอเขาบอกว่ามันเป็น icon series มันเป็นคนที่มีบุคคลที่มีอยู่ตัวตนอยู่จริงๆผมก็เลยแบบไม่เอาอะ มันเซ็กซี่ก็จริงนะ แต่ว่า เป็นสตรีมเมอร์นะครับ ฝรั่งจะรู้จัก นี้ผมก็มารู้จักจากเวลา Fortnite เขาเอามาเนี่ยก็เป็นสตรีมเมอร์คนที่เล่นเกม Fortnite เขาเอามาลงแหละครับ แหมแต่บางคนอย่างที่โด่งดังมาก็เลิกไปหมดแล้วนินจาก็เลิกแล้วก็กลับมาเล่นแล้วมั้ง ไม่รู้อะไรแก รักๆเลิกๆไอ้พวกนี้ผมเข้ามาทำ quest ประจำสัปดาห์นี้นะครับ Construct a Wooden Hatchery อะไรก็ไม่รู้ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับ คือผมเข้ามาก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยทั้งนั้นก็สุดท้ายก็ไปพึ่ง Harry 94 เหมือนเดิมครับ Channel ที่ผมปักหลักอยู่เป็นประจำนะฮะ มี In a Little Wood กับ Harry 94 นะครับที่ผมสถิตอยู่ คือเวลามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับ Fortnite ผมจะ search 2ช่องนี้ ถ้าเกิดใน2ช่องนี้เขาไม่ทำ อันนั้นเขาไม่ทำ quest ที่ผมงงๆหรือหาอยู่เนี่ย ก็ไป search ใน YouTube ตรงๆไปเลยครับ เดี๋ยวมันก็จะมีคนโชว์ขึ้นมาเองครับ มันจะมีคนทำอยู่ ทุกๆอันน่ะมีคนทำอยู่แล้ว แต่บางอันมันเหมือนอันง่ายๆเนี่ย เขาก็จะไม่แฮร์รี่กับ In a Little Wood เขาก็ไม่ทำครับ มันดูง่าย อะไรอย่างเงี้ย แต่บางอย่างมันง่าย แต่คนไทยมันไม่เข้าใจ อย่างผมมันไม่เข้าใจก็เลยเหมือนก็ต้อง search ดูว่าตกลงมันยังไงกันแน่ อะไรมันถึงจะผ่านนะครับ อ่ะ quest แรกก็มาทำตรงนี้ คือ quest ระดับสีทองของซีซั่นนี้นะครับ มันทำง่ายมาก รู้สึกว่ามันง่ายกว่าซีซั่นที่แล้วเยอะเลย ซีซั่นที่แล้วเป็นแนวทำซ้ำๆครับ แต่พอมาซีซั่นนี้มันเป็นอะไรที่ง่ายๆมาก ไปกดคุยตรงนู้น ไปกดรับตรงนี้ นี่ผมก็มาเจอบอทในเมือง Pleasant Park นะครับทางผ่านก็ยิงทีนี้ไอคนนั้นน่ะ ไอ้นี่อาจจะบอทครับไอ้นี่คน สร้างขนาดนี้น่าจะคนนะแล้วผมก็สู้มันไม่ได้ <laughs> เกือบชนะอยู่แล้วอ่ะ เกือบชนะอยู่แล้วเนี่ยคือเราไม่ได้มีชิลมาเต็มๆอ่ะผมลงมาเพื่อทำ quest เสร็จแล้วก็พุ่งมาตรงนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย จริงๆเราจะกด leave game เลยก็ได้ครับเพราะว่าไม่ได้ต้องการทำอะไรครับ เน้นเร็วไงคือผมเบื่อ อยากจะไปเล่นเกมอื่นมากกว่าแต่ก็เข้ามาทำ quest หน่อยแม้กระทั่ง Fortnite จะต้องเข้ามาทำ quest ผมยังขี้เกียจเลยหลังๆเนี่ยไม่อยากเข้ามาเลยนะครับ ไม่อยากเข้าเกมเลยด้วยซ้ำ <laughs> มันเบื่ออะไรขนาดนั้นวะ แต่มันก็ยังเป็น Battle Royale อยู่ดีนะครับคือถ้านึกอยากจะเล่น Battle Royale เกมไหนเนี่ยผมก็จะเข้ามา Fortnite นี่แหละครับ คิดว่ามีไว้สักเกมก็ดี อย่าง Apex Legends อะไรอย่างเงี้ยผมก็เบื่อคนเบื่ออะไรครับ แล้ว Apex มันมีโซโล่ก็จริงนะแต่ไม่รู้ว่ายังไงนะ อาจจะไม่สนุก น้องๆคนอื่นอาจจะชอบครับแต่ตัวผมเองรู้สึกว่า Battle Royale ผมอยากจะให้เป็นแนวแบบ Fortnite อย่างเงี้ยแหละดูเท่าเทียมกันนะครับแต่ไอ้ Fortnite ก็เล่นยากไปนิดนึง ตอนที่แบบต้องสร้างต้องสู้อะไรเงี้ย PUBG ก็ยากไม่มีเกมไหนง่ายสำหรับกูอ่ะต้องเลือกเอาครับ ว่าเกมไหนที่เราพอเล่นได้ก็เล่น <laughs> PUBG ไม่มีระบบสร้างแต่ก็สำหรับผมก็รู้สึกยากอยู่ดีครับ เมื่อกี้คนนั่นน่ะ แล้วกูมาโดน parasite อะไรก็ไม่รู้แล้วผมเพิ่งรู้ว่า parasite เนี่ยถ้าเราว่ายน้ำมันจะหลุดออกครับมันเกลียดน้ำครับ เคยลงไปในแม่น้ำแล้วมันหลุดออก อันนี้เพิ่งรู้เลยเพิ่งรู้จากไอเนี้ยแหละแต่ตอนเนี้ยตอนที่ผมเล่นอยู่ขณะเนี้ยคือไม่รู้นะครับ ช่วงเวลานี้คือผมยังไม่รู้ แต่ระหว่างเดินทางในเกมเนี่ยพอไปว่ายน้ำเนี่ยลงแม่น้ำแล้วมันหายมันหลุดของมันเนี่ยผมก็เพิ่งเข้าใจครับอ๋อวิธีเอา parasite ออก ว่ายน้ำครับ คือจะถ้ามีเพื่อนร่วมทีมให้เพื่อนร่วมทีมช่วยยิงครับแต่ถ้าเราตัวคนเดียวเนี่ยจะเอาออกเองก็ต้องว่ายน้ำครับ มันจะหลุด เนี่ยอันนี้คือครั้งแรกที่ผมรู้ครับเนี่ยนะหลุดนะครับ Alien Parasite Detach Ignore เดี๋ยวขอย้อนอ่านหน่อย If you touch a fire water or enter a prop เหรอ prop คืออะไรวะ Enter a prop ไม่เข้าใจคำสุดท้าย ถ้าติดไฟหรือโดนน้ำมันจะออก อ๋อ เข้าใจแล้ว ติดไฟแล้วก็โดนเราก็เสียเลือดด้วยดิ แต่ก็เพิ่งรู้ว่าเป็นวิธีเอาออกที่ง่ายที่สุดคือว่ายน้ำนี่แหละครับ เราก็ไม่ต้องเสียเลือดเสียอะไร แต่ยิง Fortnite อ่ะถ้ายิงคนธรรมดาอย่างเงี้ยมันเล่นง่ายนะแต่ถ้าเกิดต้องสร้างนะครับต้องบิวต้องอะไรเงี้ยผมว่ามันยากแล้วถ้าเจอพวกโปรพวกเซียนบิวอย่างเงี้ยสู้ไม่ได้นะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเกมนี้มันยังไงก็ แม่งเอ้ยขนาดเกมที่ยิงง่ายที่สุดยัง Fortnite ยังมีอะไรที่มันยุ่งยากแบบต้องบิวอ่ะก็เลยแบบ นะฮะต้องเลือกเล่นเอานะครับคือไปหาเกมแบบไม่บิวไปเล่น PUBG ก็แม่งไปยากชิบหาย <laughs> สำหรับตัวผมรู้สึกมันยากหน่อย PUBG Collect Record from Pleasant Park ต่อไปนะครับ PUBG ผมก็ยัง แวะเวียนไปเล่นอยู่บ้างนะแต่มันก็เป็นเกมที่มันชวนหลับเหมือนกันนะระหว่างที่ ลงไปฟาร์มของไปอะไรผมรู้สึกง่วงๆนะเบื่อชิบหายเลย มันไม่เห็นตื่นเต้นอะไรแล้วอ่ะ มันจะสนุกตอนเจอคนนะครับแต่ว่าเกม PUBG มันกว้างมันกว้างมากๆนะครับ อันนี้คือผมไม่รู้อะไรก็เจอ NPC คนนี้พอมากดคุยดูมันทำไมไม่ทำอะไรของมันวะเนี่ย meditation เลยของมัน เนี่ยแล้วเขาก็โยน splash มา meditate ก็ไม่มีอะไรนะครับ NPC นี่ผมเห็นมันแปลกดีก็เลยตัดให้มันมาอยู่ในคลิปด้วยครับ คือไม่รู้อะไรครับ แล้วเสร็จแล้วผมมาหาจริงๆผมมาหาเฟอร์รารี่นะแต่แม่งโดนคนยิงตรงนี้ครับ มันก็ไม่เจอเฟอร์รารี่ด้วยนะผมดูตามแฮร์รี่94นะเขาบอกว่าเฟอร์รารี่จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอไปอ่านคอมเมนต์ ในข้อความในช่องข้อความเขาก็จะบอกว่า เขาขออภัยด้วยที่มันเหมือนกับทุกมันไม่ได้เกิดตรงนี้ทุกครั้งครับรถเฟอร์รารี่มันไม่ได้ spawn ที่นี่ทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องลองสุ่มดูหาดูครับผมก็เลยมุ่งเน้นไปที่ quest ต่อไปเลย นะไปกันอย่างรวดเร็วนิดนึง <laughs> ผมเน้นทำคลิปเร็วๆแล้วไม่มีการหยุดไม่มีการอะไรแล้ว เพราะว่าคนจะเบื่อก่อนนะครับ เอ้ยน่าจะ NPC แล้วมั้ง อ๋อคนมั้งลิคุโตะ <laughs> บางทีก็เป็นคนนะครับแต่เขาจะช้าๆหน่อย นี่ record เสร็จแล้ว2อัน อ๋อไอเนี่ย bot ชัวร์ครับ แมนเวล65เนี่ยลักษณะหันแบบนี้แล้วก็ยิงแบบนี้คือ bot ครับ เนี่ย bot คือที่ผมแยก bot กับคนเนี่ยเพราะว่า bot จะตั้งชื่อประมาณนี้ครับแต่ลิคุโตะ TT ไม่ใช่ bot นะครับชื่อแบบนี้ bot ไม่ตั้งครับ ระบบของ Fortnite Stoke Campfire near different hatchery นะครับไปต่อครับ ไปกันอย่างรวดเร็วนิดนึง คือผมเน้นลงมาทำ quest สีทองก็พอครับ คิดอย่างนี้นะไอ้สีม่วงก่อนหน้านี้ผมก็ สัปดาห์ที่แล้วพอมีวันว่างผมก็ลองแวะเข้าไปทำครับแต่ว่าอันนั้นมันเหมือนกับแป๊บเดียวก็ผ่านหมดอะ มันก็ไม่แป๊บ ไม่ได้แป๊บมากขนาดนั้นนะมันใช้เวลาสักระยะหนึ่งอะแต่มันก็เหมือนกับไม่ได้มีอะไรน่าสนใจครับผมก็เลยไม่ได้ save ไม่ได้อะไรมา คือทำผ่านจนหมดครับสีม่วง จากไอ้ที่ดองๆมาเยอะๆนะ โอ้โหนี่ผมจะตายเพราะบอทตัวนี้นะ มินอีเลเนี่ยชื่อบอทมันจะตามด้วยตัวเลข2หลักครับ บอทแม่งเล่นกันขนาดนี้เลย <laughs> อ่ะ มีจุดหนึ่งจุดแล้วผมก็ต้องตายไปเลยครับเร็วดี ปึ๊บ เน้นไปเกมต่อไปครับ กระโดดล่มลงมาทำ คือในซีซั่นหนึ่งผมจะล่าแชมป์ครั้งหนึ่งอะนะครับอันนี้คือน่าพอใจแล้วเอาล่มซีซั่นนะครับ หลังจากนั้นก็เบื่อครับเบื่อแล้วก็ไปเล่นเกมแต่ภาคหลังผมไม่ค่อยได้เล่น อะไรพวกนี้เยอะครับคือหลังๆเล่นน้อยลงแล้ว อันนี้คนนะ โอ้โหเข้าหัว49บังเอิญโชคดีไป ตอนแรกผมก็นึกว่ามาสู้กับไอ้นี่ก็หวังจะตายแล้วก็ออกไปเลยครับแต่พอมันรอดผมก็เล่นต่อไป พอเจอคนต่อไปก็ใช้อันนี้ยิงครับ นี่บอทอันนี้บอท ถ้าโดนยิงนัดแรกแล้วไม่รู้สึกอะไรบอท <laughs> บอทมันก็ช่วยให้เรา matchmaking เร็วขึ้นก็ดีนะอันนี้คนนะครับ ตอนแรกผมก็นึกว่าบอทแต่สร้างอย่างนี้คนนะครับ เนี่ยถ้าคนมันจะสร้างอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาอาจจะเล่นยังไม่ค่อยเป็นเด็กใหม่นะครับแล้วตรงนี้ผมมาเจอดงเอเลี่ยนนะครับใกล้ๆเพเซนพาร์ท โอ้เยอะจริงๆครับอย่างเงี้ย จะไปหลุดพ้นได้ยังไง ตอนแรกผมก็นึกว่ามันจะโจมตีนะไก่ไม่โจมตีนะครับมันก็แค่วิ่งไปวิ่งมาแค่โดนพาราไซต์เกาะหัวนั่นเองครับ ปรสิต เอเลี่ยนปรสิตนะครับ แต่ไอ้ไข่พวกเนี้ยอันนี้มันจะเกาะหัวเนี่ย เวรจริงๆกู มันทำให้เรากระโดดสูงแล้ววิ่งเร็วขึ้นแต่เลือดเราน้อยมากนะครับซึ่งมันไม่เป็นผลดีแล้วตรงนี้ผมบังเอิญนะครับ วิ่งเข้ามาในเพเซนพาร์คแล้วมาเจอเฟอร์รารี่ครับ ก็เลยเหมือนกับต้องการอะไปทำ quest ขนาดตอนแรกผมคิดว่าถ้าทำ quest สีทองหมดก็ออกเลยเฟอร์รารี่ช่างหัวมันละเพราะว่ามันเป็น quest สีม่วงมันคงจะอยู่ต่อไปครับ แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะว่าขนาดไอยานเอเลี่ยนยังหายเลยครับ มันเมื่อก่อนมันจะมี quest สีม่วงอันนึงที่บอกว่าให้ยิง damage deal damage อยู่บนยานเอเลี่ยนใช่ไหมแต่อันนี้มันหายไปแล้วนะครับไอยานเอเลี่ยนมันหายไปแต่ว่าผมทำ quest เสร็จไปตั้งนานแล้วนะเสร็จตอนที่มันมีนะครับ มันจะมียานเอเลี่ยนยานใหญ่ๆอ่ะ งั้นผมเลยไม่แน่ใจว่า มันจะทำ quest อันนั้นผ่านได้อีกยังไง นี่ผมมาเอาน้ำมันก่อนเพื่อความชัวร์เราต้องใจเย็นๆนิดนึงเพราะว่าไอ้จุดที่เราจะไปทำเนี่ยมันอยู่นอกวงแน่นอนนะถ้ากว่าเราจะขับไปถึงมันอยู่นอกวง มันจะไกลเกินไปครับผมก็เลยมาแวะเติมน้ำมันก่อน เพื่อความชัวร์แต่จริงๆผมลังเลว่ากูจะทำยังไงกับไอ้ปรสิตดีวะเพราะว่าถ้าเกิดเราทำอะไรที่อยู่นอกวงนะ มันเลือดมันจะต้องใช้เลือดสีเขียวอ่ะมันจะลดลงไปเรื่อยๆแล้วยิ่งเรามี60เนี่ยมันจะแป๊บเดียวเราตายครับเราจะมีเวลาน้อยมากเนี่ยเห็นไหมอันนี้ผ่านก็คือ reach top speed ด้วย Ferrari นะครับ ก็คือเร่ง speed ให้สูงสุด maximum speed เนี่ยผมก็เลยมองเห็นเอ้ยผ่านลำธารเว้ยผ่านแม่น้ำผ่านสายน้ำต้องลงไปว่ายน้ำครับ <laughs> เอาปรสิตออกนี่ มันรบกวนครับไม่งั้นเราจะทำ quest ไม่ได้นอกวงนะครับ อันนี้คือผมรอบคอบมากเลยคือกูเอากะเอาผ่านทีเดียวให้มันชัวร์ๆเลยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะไปเจอรถเฟอร์รารี่ได้อีกที่ไหนครับ นะฮะมันไม่ได้ spawn ในจุดต่างๆที่แบบแม่นยำนะครับ มันจะเป็นการสุ่มแต่ละเกมเห็นเขาบอกว่า แมตช์15 เกมถึงจะเจอเฟอร์รารี่ในตำแหน่งเดียวกับ ที่แฮร์รี่ 94 ลงไปเจอ นะครับผมก็เลยแบบอุตส่าห์เจอเฟอร์รารี่แล้วกูเอาให้ผ่านเลยทีเดียวครับแม้มันหนทางมันจะยาวไกลนะฮะ นี่จะให้ดูว่าแน่นอนออกนอกวงนะครับผมเช็คแล้ว ผมก็เลยต้องเตรียมตัวให้พร้อมครับทั้งน้ำมันเติมให้เต็มนะครับแล้วก็ ปรสิตกูต้องเอาออกจากหัวให้ได้ครับ เนี่ยต้องแวะต้องเสียเวลานิดนึงครับ แต่ชัวร์ๆเอาชัวร์ๆเลย แล้วมันมี quest อันนึงที่บอกว่าให้ through the storm นะครับ คือขับรถเฟอร์รารี่ฝ่าดง storm พายุ อันนี้ก็บังเอิญผ่านไปผ่านมันมี3อันเลยที่ต้องเฟอร์รารี่เนี่ย แล้วก็มีไปแข่งตรงนี้ก็ผ่านแม่น้ำนี่หว่ากูไม่น่าแวะไอ้เมื่อกี้เลย เราก็ไม่รู้นี่หว่า เราไม่รู้ว่าไปข้างหน้าจะเจอแม่น้ำคือถ้าเกิดผมยังขับรถมาด้วยมีหัวปรสิตอ่ะก็คิดดูเลือด60แป๊บเดียวก็หมดครับเนี่ยมันลดลงมาเหลือ70กว่าแล้วเห็นปะมันลดลงไปทีละนิดนะครับคือผมเป็นพวกแบบทำ quest ที่อยู่นอกวงแล้วเสียเลือดอย่างเงี้ยเป็นประจำไงผมเลยจะรู้ดีนะครับ เชี่ยวชาญเลยแหละ <laughs> มีประสบการณ์เยอะครับทำบ่อย ต้องใช้ประสบการณ์นะถึงจะทำ quest บางอย่างให้ผ่านได้เราต้องประยุกต์ใช้ เนี่ยเรามาถึงตรงนี้แล้ว แล้วทีนี้ผมก็คิดว่าควรจะต้องเติมน้ำมันเนอะแม่งแดกน้ำมันชิบหายเลยรถนี่ พอดีเอาถัง gas can ติดตัวมาด้วยยังไงก็ดีครับ มีประโยชน์อ่ะเสร็จแล้ว ต้องพยาบาลนิดนึงครับ ไม่งั้นขับไปไม่รู้ว่าเลือดกูจะหมดก่อนหรือเปล่าครับ นี่ประสบการณ์ล้วนๆครับทำทีเดียวผ่านแน่นอนครับไม่ต้องไปสุ่มหาเกมต่อไปแล้วไม่รู้จะเจอเฟอร์รารี่อีกที่ไหนครับผมก็เลยเอาตรงนี้แหละแม่งเอ้ย กูต้องผ่านให้ได้ครับ เนี่ย ก็แค่วิ่งไปตาม จุด time trail อะไรของมันเนี่ย ตุ้ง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  เดี๋ยวนี้ทำ quest แบบนี้ใน Team Rumble ไม่ค่อยได้แล้วนะ Team Rumble มันไม่เน้นให้ทำ quest นะครับ มันทำได้เป็นบางอย่างก็คือยิง damage deal damage อะไรด้วยปืนอะไรอย่างเงี้ยมันทำได้นะครับ แต่ถ้าเกิดต้องมาทำอะไรที่อยู่บนถนนบนเส้นทางที่อยู่นอกวงนอกอะไรเงี้ยทำไม่ได้แล้วมันบีบ วงบีบตั้งแต่แรกแล้วเนี่ย complete time trails time trials ไม่รู้อ่านยังไงนะครับ <laughs> แล้วผมไม่รู้จะพยาบาลต่อไปทำไมก็ไม่รู้นะทั้งที่จริงๆเรา ตายเลยก็ได้ครับเนี่ยผมก็โยน gas can ไป 0% แล้วก็จริงแต่พอยิงก็ระเบิดอยู่ดีครับ เพราะว่าเกมระบบ mechanic มันก็เหมือนกับ ยังถือว่ามีน้ำมันอยู่เนี่ย <laughs> เป็น gas can ทั้งที่มันไม่มีเลยนะมันเป็น empty แล้วนะ empty can นะครับ มันก็คงเหลือ quest สุดท้ายครับ stage 5/5 collect parenting book from Holly Hatchery or Retail Row ครับ2จุดผมก็เช็คให้ชัวร์เลยครับ เช็คจาก Harry 94 ว่าลงตรงบ้านหลังไหน ก็แค่ Retail Row ก็ได้แล้ว2อันนะครับ ได้ยินเสียงเท้าคนนะ ผมก็เลยต้อง prepare ให้พร้อมนิดนึง เบี่ยงไปคนหรือบอทไม่รู้ครับนาทีนี้แต่กู อันตรายทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะบอทหรือคนกูก็แพ้แม่งหมดได้แพ้ได้หมด <laughs> ไม่มีเหลือไม่มีรอดครับ แล้วก็ต้องเลือดเหลือ40นะเราก็ต้องลอบเลนไปอีกตำแหน่งหนึ่งซึ่งมันไกลมากครับแล้วผมก็เห็นคนกระโดดไปกระโดดมาอยู่ตรงบ้านสีเหลืองครับ ก็ระแวงครับเนี่ย เดินเดินย่องย่องไป คือไม่อยากเสียเวลาซ้ำซ้อนอ่ะเราลงมาแล้วทีเดียวเราอยากจะผ่านให้ได้ครับก็เลยต้องเนี่ย ต้องระมัดระวังรอบคอบนิดนึงครับ ถ้าเรารอบคอบยอมเสียเวลาตรงนี้นิดนึงนะนิดนึงก็ดีกว่าแมตช์ใหม่อ่ะดีกว่าต้อง next game อะไรอย่างเงี้ย เสียเวลาอันนั้นเสียเวลามากกว่าครับ ใจเย็นใจเย็น อย่าให้มันเห็นเรา จะคนหรือบอทกูไม่รู้ครับ กูไม่เสี่ยงทั้งนั้นครับ อะไรที่มีความเสี่ยงกูไม่เสี่ยงทั้งนั้นครับ อันนี้ก็เป็น สิ่งสุดท้ายที่ทำครับ เนี่ย ก็หลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรละ ก็ยังเหลือ quest ม่วงบางอย่างก็ทิ้งไว้อย่างนั้นครับ ดองไว้ ค่อยเข้ามาทำ เลเวล 70 ละ แต่ XP Super Charge ก็ยังเหลือบานเลยดูดิ ไม่หมดสักทีนะครับ XP Super Charge เกิดจากที่ผมไม่ได้ทำ Daily Quest นะครับ Daily Quest ก็คือไอ้ Quest สีเขียวประจำวันแต่ละวัน เนี่ยคนนะครับ เนี่ยคน ไอ้ที่ผมเห็นกระโดดไป แต่ว่ามันเขาก็ไม่สร้างอะไรมากันเลยเนาะเขาก็แปลกใจอยู่เหมือนกันครับ ดูดิ กูก็ชนะง่ายๆเลย แต่เราก็เกือบตายเหมือนกันโดนเขายิงไม่กี่นัดก็ตายแล้ว อ่ะ จบแค่นี้นะครับ หมดละ แล้วผมก็ไปถึง Unlock Battle Pass หน้า 8 ครับ คนอื่นเขาไปเกิน100ไปตั้งนานแล้วนะ แต่ผมไม่ได้เล่นเป็นประจำนะครับ ต้องบอกงี้ว่าไม่ ขี้เกียจเล่นมากซีซั่นเนี้ย <laughs> ยิ่งไม่ได้ซื้อ Battle Pass ไม่ขยันเลยครับ อันนี้คือผมก็มาแลกของสายฟรีนะครับ เนี่ยสายที่อยู่แถบทางซ้ายคือแลกได้ฟรีหมดเลย เป็นแบบ free pass ครับ เหมือนระบบเก่านั่นแหละ ระบบเก่าก็มันจะอยู่แถวบนใช่ไหม ก็คือเราจะได้อัตโนมัติถ้าเลเวลเราถึงนะครับ แต่ระบบใหม่ของเขาเฉพาะซีซั่นนี้ มีการต้องใช้ Battle Star ในการแลกเนี่ยผมก็มาแลกของฟรีกูเอาหมดอะ โอ้ยังไงเราก็ไม่ได้เติม Battle Pass อยู่แล้วครับ ไม่เติมแล้วชัวร์100%ครับซีซั่นนี้คือผมไม่เติมละ ไม่ซื้อละ เล่นอย่างเงี้ยแหละ สบายใจดีครับ มีความสุขดี skin กูมีเยอะมากแล้ว ต้องบอกงี้เยอะเกินไปจนแบบ ไม่ได้ใช้ไม่หมดซะด้วยซ้ำก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็เบื่อครับ บางทีเราอยากจะแบบปักหลักไปเลยแล้วใช้ skin นั้น skin เดียวอะไรอย่างเงี้ย แต่พอดีกูซื้อมาเยอะแล้วก็เสียดายครับ <laughs> หมดเพียงเท่านี้ครับสำหรับ Fortnite ครับ ก็รอต่อไปเนี่ยก็มีเพจ10ที่มี100 V-Bucks สายฟรีนะครับ ก็น่าสนใจดี ถ้าเราพยายามอีกนิดนึง นะฮะ ก็จะได้ Use Recon Scanner ยิงให้โดน Enemy อันนี้ก็มี stage 1-4 แต่มันก็ขี้เกียจทำครับ ไว้ถ้าเกิดมีโอกาสรอบหน้ามาทำ quest ทองอีกก็อาจจะได้ทำผ่าน ได้ง่ายๆนะครับ โอเค ไม่มีอะไรแล้ว จบเพียงเท่านี้นะครับ ไปแล้วสวัสดีนะครับ